สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมาขอรีวิวฉบับเต็มนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA CORONA EXIOR นะครับเมื่อคืนได้พรีวิวตอนได้มาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่ไม่ซื้อนะครับ นี่นะฮะ หวยเพิ่งออกไปหมาดๆนะครับผม งวดนี้เลยนะครับวันนี้เลยไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมาคันนี้เป็น TOYOTA CORONA EXIOR มือเดียวป้ายแดงออกห้างเจ้าของเป็นคุณครูนะครับเป็นข้าราชการครู เลิกใช้เพราะว่าขยับเป็นรถป้ายแดงนะครับผมซื้อรถป้ายแดงใหม่นะครับผม ก็เลยแบ่งมาให้พวกเราได้ใช้งานกันคันนี้นะครับอดีตเป็นรถระดับผู้บริหารนะครับผมคลาสสูงสุดในรุ่นของ TOYOTA CORONA เรียบร้อยนะครับผมเทียบเท่ากับ Camry ในปัจจุบันนะครับผม คุณภาพหลักล้านราคาหลักหมื่นนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผมสีสันโดยรวมยังสวยงามเป็นสีบอลฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับอาจจะมีการทำสีมาแล้วเนื่องจากรถ ค่อนข้างมีอายุนะครับผมแต่โดยรวมยังแจ๋วนะครับผมใช้งานได้ดีช่วงล่างนิ่มเงียบเครื่องเกียร์ดีนะครับผม ที่สำคัญยางเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานดอกหนาเลือกใช้ Bridgestone Ecopia นะครับผม คุณลองดูนะครับคนที่เลือกใช้ยางอิ Bridgestone หรือมิชลินนะครับ ยางแพงๆแบบนี้นะครับจะดูแลรถถึงขนาดไหนก็ลองวัดกันดูนะครับผมไม่ได้บอกว่ายางไทยไม่ดีแต่คุณก็ลองเลือกดูเหมือนเราเลือกกินอาหารภัตตาคารนะครับผมมันเหมือนกันนะครับใส่ของดีๆให้กับรถรถมันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับถือว่าเป็นคนที่ service ไม่ขี้เหนียวนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนี้นะฮะ ระดับหรูนะครับระดับแคมรี่ในสมัยก่อนแต่ ในสมัยก่อนคือในปัจจุบันคือเป็นแคมรี่แต่ในสมัยก่อนคือโคโรนานะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมนี่ฮะกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะครับผม นิ่มเงียบนะครับ ไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะฮะนี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานทุกอย่างเดิมๆนะครับผมระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับและคุณคิดดูนะครับรถสมัยก่อนนะครับที่มี tweeter มุมข้างกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า เทคโนโลยีสมัยนู้นน่ะต้องแพงขนาดไหนนะครับออกตัว เปิดห้างออกตัวสมัยก่อนนะออกห้างนะหลักล้านบาทนะครับปัจจุบันเหลือแค่หลักหมื่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับกว้างขวาง สามารถใส่ถุงก๊อฟคนสามารถลงไปนอนได้เลยนะครับกว้างมากๆนะครับผม นี่นะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอยู่ครบไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด สันเสริญเดิมทุกอย่างนะครับบอดี้สวยจัดเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดชึ่มๆเสียงเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ ก็อาจจะมีคราบไคลเศษดินเศษฝุ่นตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับตามสไตล์รถหรูนะครับระดับโคโรนานะครับวิทยุเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับได้ค่ายไพโอเนียเป็นคนผลิตให้นะครับผมนี่นะฮะ รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนและโตโยต้าเป็นรถที่อึดถึกทนนะครับผมสำหรับคนที่ฉลาดเล่นนะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นคุณไม่ต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับได้มือสองแค่บางยี่ห้อหรือได้มือหนึ่งบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับคุณซื้อรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายไปกันได้หลายคน อัดกันไปเลยนะครับเที่ยวต่างจังหวัดสบายๆส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน เป็นคนแก่ก็พาคนแก่ไปหาหมอมีรถยนต์ติดบ้านไว้สัก1คันหรือ2คันเป็นคันที่2เป็นรถสำรองเอาไปฝึกหัดขับผมแนะนำเลยนะครับอะไหล่ถูกหาง่ายไม่จุกจิกอึกถึกทนนะครับสภาพนี้ผมการันตีเลยนะครับว่าวิ่งขึ้นเชียงใหม่วิ่งลงใต้นะครับ วิ่งไปข้ามไปยันมาเลสิงคโปร์ไม่กินข้าวลิงแน่นอนนะครับและค่า service maintenance นะครับถูกกว่าค่า maintenance มอเตอร์ไซค์มือ2บางยี่ห้อหรือมอเตอร์ไซค์บางยี่ห้ออีกนะครับผมสำหรับการดูแลบำรุงรักษานะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับโตโยต้าอะไหล่หาง่ายนะครับไม่จุกจิกใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับคุณจ่ายเงินแค่หลักหมื่นแต่คุณได้คุณภาพหลักล้านนะครับผมไม่ได้โม้นะครับแล้วได้รถมือเดียวประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับช่วงนี้จะคัดแต่รถมือเดียวและประวัติชัดเจนนะครับสภาพสวยๆนะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับมาดูรถได้ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนไม่สามารถดูรถเป็นไม่ดูรถไม่เป็นกลัวโดนย้อมแมวหรืออะไรนะครับเราไม่มีการย้อมแมวอยู่แล้วพาเพื่อนพาช่างพาคนที่คุณไว้ใจหรือจ้างเป็นบริษัทตรวจรถมาดูได้เลยนะครับยินดีนะครับอยากจะรื้อออกมาทั้งคันแต่ประกอบกลับให้เหมือนเดิมผมก็ยินดีนะครับสามารถทดลองขับได้นะครับอยากทดลองขับเป็น100 โลผมก็ไม่ว่าขอแค่คุณเติมน้ำมันนะครับคุณอยากทำอะไรทำได้เลยครับร้านเราง่ายๆอยู่แล้วหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนมีบริการส่งครับดูแล้วรีบจับรีบจองนะครับ ผมบอกเลยรถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนขอบคุณครับ